สวัสดีครับ วันนี้ผมอยู่ที่สวนของอาจารย์อภีนะครับ เป็นคริสตจักรนะครับ นี่คริสตจักรทานน้ำโขงครับ ก็ ร่มรื่นมากครับ ก็ผมชอบมาเที่ยวที่นี่เพราะว่าเป็นบรรยากาศดีมีผลไม้มีไอ้แก้วมังกรนะครับ มีลิ้นจี่มีลำไยมีเงาะด้วย ก็วันนี้ผมอยากจะทำภารกิจอย่างหนึ่งนะครับ ซึ่งผมไม่ได้ทำมานานแล้วผมตอนเด็กผมก็ไปขุด ภารกิจนี้คือไปขุดจิ๊กกุ่งนะครับ ซึ่ง ผมอยากอยากทำมากเลย ผมอยากจะกินมันเลยงำมก็เราต้องไปตามหาเสียมกันก่อนนะครับ ก็ติดตามชมได้ ครับ ตอนนี้เราก็เจอแล้วครับ อุปกรณ์ของเรานะครับ ก็ เป็นอุปกรณ์ ความจริงมันไม่มีเสียมครับ มันมีจอบก็น่าจะใช้ได้นะครับ เดี๋ยวเราลองไปตามหา รูมันเลยดีกว่า ไป ครับตอนนี้ผมก็อยู่ในสวนพร้อมกับอุปกรณ์นี่ แต่มันคือ มันคือจอบนะครับ เอ้ย จอบนะครับ โอ้โห เล่นมุกเอง โอ้โห ไม่ฮาเลย ก็เราจะไปตามหารูมันนะครับ ก็ติดตาม ได้เลยไป ครับก็รู้สึกว่ารูมันจะหายากนิดหน่อยนะครับ แบบว่าเออป่ามันรกกันนะ <laughs> อ้าว มีเสียงหมาด้วย ตรงนู้นรู้สึกหมามันจะเห็นผมนะครับ หรือว่าผมเป็นคน หน้าแปลกหรือแปลกหน้านะครับ ก็ วันนี้ต้องทำให้สำเร็จครับ สู้ๆ ตอนนี้ผมก็ถ่ายอยู่กับไอ้ต้นแก้วมังกรข้างหลังนะครับ <laughs> หารูมันยังไม่เจอเลยครับ ก็ เหนื่อย ร้อนก็ร้อน น่าจะเอาหมวกมาเนาะ ผมก็สังเกตว่าปีนี้เป็นปีที่แปลกมากเลยนะครับ ว่า เราหารูมัน ยากสุดๆเลย ซึ่งปกติผมอยู่ที่บ้านผมเนี่ย ผมก็เดินไปแป๊บเดียวก็เห็นละแต่ว่าที่บ้านผมอะ่ะ อันนี้ไม่ใช่บ้านผมนะครับ ที่บ้านผมที่แม่วางอะ่ะ ผมเดินไปแล้วก็ผมก็เจอแป๊บเดียวเอง แล้วก็แต่ตอนเนี้ย ที่บ้านผม ผมเดินไปแล้วผมก็ไม่ค่อยเจอเลย เอางง งง <laughs> สรุปก็คือณปีเนี้ยมันเป็นปีที่จิ๊กกุ่งมันจำศีลหรือเปล่าครับ มันรอไปเกิดปีหน้าไง เออ มันไม่เกิดปีนี้ไง หายากจริงๆเลย ตอนนี้เราอยู่ในป่า ดงลึกลับนะครับ ก็ แถวนี้ก็ได้ข่าวว่ามีงูเยอะมากเลยนี่เดี๋ยว บนกล้องให้ดูอ๋อโว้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 แถวนี้แบบน่ากลัวสุดๆนะครับ ก็ ก็เคยมีประวัตินะครับ มีคนมาขุดจิกกุ่ง <laughs> แถวนี้นะ แล้วเขาไปขุดท่อแตกเนี่ยเขาก็ไม่บอกอาจารย์ แล้ว ทั้งเดือนก็น้ำก็ไหลไม่หยุดไม่หยุดไม่หยุดครับ เดือนนั้นก็เสียหายไปเยอะฮะ ความจริงเขาขุดแตกเขาน่าจะไปบอกอาจารย์ที่จะรู้ว่าเออท่อมันแตกนะเออจะได้มาแก้ไขฮะ แต่เขาก็ไม่ทำเขากลัวความผิดนะฮะ ก็ถ้าน้องๆคนไหนขุดแล้วทำท่อแตกครับก็รีบไปบอกนะครับ แล้วรีบแก้ไขนะครับ โอ้ยเหนื่อย เอาละครับจับตาดูให้ดีนะครับว่า มันเป็นสิ่งที่เซอร์ไพรส์มากผมเจออะไรบางอย่าง นี่เอาคุยดิคุยดิ เอาอะไรมาคุยหน่อย เตรียมมาก็มามาใช้สิครับ โอ้ ก็ดูมันหน่อยมีตรงไหนนะนี่ไง เห็นรูมันแล้วไง รูมันมุดเข้าไป อันนี้ออกนี่ เราจะเห็นรูมัน แต่ว่ามันติดกับต้นมะนาวเกินไปครับเราอาจจะไม่เอาก็ได้ต้นนี้ รูนี้เราก็คงต้องหาต่อไป โอ้ย
โยนถ่ายด้วย
เอาละครับหลังจากที่เราพยายามมาตั้งนานเราก็เจอแล้วฮะตอนนี้
โอ้
เฮ้ยเคลียร์มันมาก่อน เดี๋ยวขุดเพิ่มดีกว่า นี่ไง
สับตัวด้วย
ก็อย่าให้โดนนะครับอย่าให้โดนมันเดี๋ยวมันจะเละ โอ้ ดีดี วะ ออกมาแล้วออกมาแล้วมีสองตัวมีสองตัวมีสองตัว เฮ้ยมีสองตัว มันมีสองตัว
อืมอืม
ออกมาสิจ๊ะ อย่าเพิ่งหนีนี่ อาจารย์เชิญครับ อาจารย์พี่จะเอาอีกตัวหนึ่งนะครับ โอ้ยนี่คือแม่มันนี่คือพ่อมัน
ไม่มีแล้วมั้ง
เอาลูกมันเอาลูกมันมา
ไม่มีแล้วมั้ง
<laughs> ถ้ามีสามตัวนี้แสดงว่าเป็นชู้นะครับ <laughs>